งานเป็นไงบ้างครับวันนี้
งานดีครับ
ทางเป็นไงครับ
ทางขาว
Lucky number เบอร์ออกจะดี
ห้ามหูชีโด ห้ามหูชีโด ทึมออกมาสู้รบกับธรรมชาติอีกเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการสาระคละเดิร์ทเรายังคงอยู่กับกิจกรรมของทางด้าน Honda เหมือนเดิม วันนี้เราจะมีบรรยากาศความมันความสนุกกับกิจกรรมดีๆจากทาง Honda อีกหนึ่งกิจกรรม และวันนี้น้องวิกตอเรียนั้นจะมีการเดินทางเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศนั้นกันครับ
Chillin' with nine nickels in a sofa. Strike first, you a snake, I'm a cobra. West side till I die, thought I told you, told you. Put some weed in my fingers, West Coast bitch. I keep mine, don't need a whole yo stick. I'm just right around town with a coach, yeah. Some heat under my seat. Put some weed in my fingers, West Coast bitch. I keep mine, don't need a whole yo stick. I'm just right around town with a coach, yeah. Put some heat under my seat.
สำหรับงานในวันนี้นะครับ นั่นก็คือชื่องานว่า Dirt Experience สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ ภายในงานนะครับก็มีในส่วนของมาตรการนะครับตรวจโควิดเพื่อความปลอดภัยนะครับ ทุกคนก็มี Social Distance นะครับแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ภายในงานนะครับก็มีในส่วนของ partner นะครับอย่างยางของ Bridgestone นั่นเองนะครับแล้วก็ยางของ Pirelli นะครับเข้ามาเป็น partner นะครับคอยดูแลนะครับในส่วนของเรื่องยางภายในงานนี้ด้วยนะฮะในช่วงเช้าก็จะเป็นในส่วนของเรียนเรื่องเกี่ยวกับการ training นะครับ basic การขี่ต่างๆ แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กับทีมงานผู้จัดนะครับแน่นอนครับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะก็ต้องเป็นทีมงานไบเลน Dirt Track Control ครับวันนี้เราจะไปคุยกับเขาครับพี่เลครับงานเป็นไงบ้างครับวันนี้
งานดีครับ
ทางเป็นไงครับ
ทางขาว
มีขาวด้วยเหรอครับ
มีครับ ก็ตอนนี้ที่เห็นด้านหลังผมก็คืองาน Dirt Experience ของ Honda นะครับที่ลพบุรี จริง ๆ แล้วลพบุรีเนี่ยเป็นที่ที่มันอยู่ใกล้กรุงเทพมากจนเราคิดไม่ถึงว่า
ไม่ มีที่เที่ยว
ใช่ มันจะมีที่ขี่รถที่แบบสวยๆเจ๋งๆ
สวยงามมาก
ทางมันสนุกครับทางมันท้าทายนะครับ แล้วก็ได้ฝึกทักษะมีที่ฝึกทักษะเยอะ
ก็วันนี้ผมไปกับพี่ออสบ้าง
เพราะว่าพี่ออสเขาจะดูแลเรื่อง Enduro
แผนกล้องเลยครับ
ยืนมองอยู่นั่นนะครับ คือตอนทำเส้นทางผมก็บอกว่าพี่ออสมันยากไปนะ เดี๋ยวลูกค้าไม่ไหวพี่ออสเขาบอกว่าลูกค้าเราเก่งแล้วค่อนข้างมีฝีมือจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยพี่ออสบอกชุดใหญ่ไปเลยก็โอเค ก็ช่วงเช้านะครับ มาถึงก็ตรวจ เอ ที เค ลงทะเบียน รับเสื้อ รับ snack box รับกาแฟ เดี๋ยวประมาณอีกสักครู่นะครับ ก็จะทำพิธีเปิดในครึ่งวันแรกเนี่ยเราจะเริ่มสอนก่อนนะครับก็สอน basic สอนนู่นนี่นั่นอะไรไปนะครับคือสอนเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งเรียนที่นี่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปเรียนในสถานที่จริง แล้วก็กลับมาทานอาหารเที่ยงที่นี่พอทานอาหารเที่ยงเสร็จช่วงบ่ายเราพาไปขี่เส้นทางจริง
ก็คือเอาวิชาไปใช้
ใช่ไปใช้นะครับหลังจากที่เราเรียนมาแล้วครึ่งวันเราก็ไปลองใช้เส้นทางจริงว่ามันเป็นยังไง
โอเคครับพี่เล่ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เห็นเต็มตัวปะ
เห็นรองเท้าป่ะครับ
เอ้ยอย่าให้เห็นรองเท้านะ ไปดูในไลฟ์วิดโป
อ้าวเหรอเหรอครับโอเคครับ
ไม่ขายของครับแค่นี้พอ
Stay in the trap, get racks every day. She fuck with me now, I told her to lay. My hook in the water, she liking my bait. Ain't saving a hoe, I don't wear a You beef with me, don't think you ever safe. I hop in the foreign and drive like a race. We sippin' the Henny, I don't need a chase. We dodging the feds, ain't catching no case. I stay in the trap, get racks every day. She fuck with me now, I told her to lay. My hook in the water, she liking my bait. Ain't saving a hoe, I don't wear a cape. You beef with me, don't think you ever safe. I hop in the foreign and drive like a race. We sippin' the Henny, I don't need a chase. We dodging the feds, ain't catching no case. I
ตอนนี้นะฮะเราอยู่ในสถานีของการข้ามล่องนั่นเองนะฮะที่พี่ออสสอนยกล้อที่พี่เขากำลังจะฝึกในการเปิดคันเร่งข้ามส่วนในส่วนของทางที่มันตัดนะฮะแล้วก็เปิดคันเร่งข้ามไปเลย
ขี่ขึ้นมาปุ๊บอ้าวต้องขึ้นเพราะไม่มีที่เทคแรงหมด
ปล่อยก็ได้ดับเครื่องแล้วก็ตัดคลัตช์ลง
อ่าแรงหมดแรงหมดอ่าแรงหมดแล้วแรงหมด
นี่คือคาเกียร์
ดับเครื่อง
แล้วเราก็ตัดคลัตช์ลงมา
ไป เรียบร้อย
อันนี้คือคันเร่งหมดก่อน
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรีบบอกว่า
ครับ
ช่วยด้วย
ข้างหลังของเรานะก็จะเป็น station นะครับเราจะขึ้นมาจากด้านล่างนะครับสอง layer ขึ้นมาเสร็จแล้วเราจะพักนะครับครึ่งหนึ่งแล้วก็ถอยลงมาแล้วก็ shoot ขึ้นใหม่ๆโอเคเดี๋ยวไปลองดูอุ้ยหมายสวย ก็มาพักเที่ยงนะครับรับประทานอาหารสำหรับทริปนี้นะครับผมก็มาในฐานะคุณลูกค้านะครับอย่างที่บอกครับว่าเราซื้อรถจากทาง Honda นะครับ Big Bike นะครับเขาก็จะมีกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยทั้งปีนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถเล็กนะครับเป็นกิจกรรมดีๆที่มีกันตลอดทั้งปีนะครับต้องบอกว่าวันนี้อุณหภูมินะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกองศาถึงสามสิบเจ็ดนะครับอากาศร้อนมากไม่มีที่จะหลบแดดเมื่อช่วงเช้านะครับเราก็ได้ไปเรียนกับโค้ชพี่ออสนะฮะซึ่งสอนเกี่ยวกับ basic ในส่วนของการที่สถานีต่างๆที่เราจะไปเจอในช่วงของตอนบ่ายนะครับบอกว่าเส้นทางเนี่ยสนุกมากๆผมนะครับวันนี้นะครับเราได้เรียนรู้นะครับทักษะในการขึ้นลงเนินนะครับ riding position นะครับการใช้คันเร่งนะครับแล้วก็มีในส่วนของการไปฝึกในส่วนของการข้ามทางขาดนะครับเพราะว่าสถานการณ์ในป่านะครับถ้าเราไปเจอทางขาดเนี่ยก็ต้องยกล้อข้ามนะครับหรือว่าไม่ก็ต้องไต่แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทักษะนะครับสำหรับการเอาตัวรอดนะครับการเข้าไปขี่ในป่าในเขานะครับแล้วเกิดการอุบัติเหตุนะครับเราปล่อยคลัตช์ไม่พอดีนะครับเกิดอาการดับของคลัตช์อย่าไปตกใจครับปล่อยมันให้มันดับครับปล่อยไปเลยแล้วเดี๋ยวมันจะล็อกด้วยตัวเฟืองของมันเองนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยปุ๊บรถก็จะหยุดนิ่งทันทีแล้วเราก็ค่อยๆสับคลัตช์ลงมาจากนั้นเราค่อยชูดขึ้นใหม่ๆทั้งหมดสี่สถานีเมื่อเช้าขึ้นลงเนินเลี้ยวทางลาดขับไต่ทางลาดข้ามทางขาดแล้วก็ดันเนินสองจังหวะส่วนของภาคบ่ายนะครับเราจะได้นำไปปฏิบัติกันต่อนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีความสนุกความมันอะไรรออยู่ตามไปชม
Got a pretty face and a body type thick, big, big dog, shorty, I'ma fuck you like a pit. She saying I got swag and now she all up on my drip. And I'm not a friendly nigga, no, we cannot take a bit. Run that bag up like a track star. She said I'm a savage, beat that shit up like a bad man. Thought that shit was average, baby, you could suck and fuck me. No, we
ผมแทนธรรมชาติขอมอบบทเพลงนี้ครับ ให้เสียงลมเป็นเครื่องดนตรี และเสียงจิ้งหรีดเป็นทำนองเพลง ทำนองเพลงญี่ปุ่น ฮาติโตโน อินเชโต อิมเมจิโต ฮาอุรุสโกนินานิตาฮัมเดโฮนิฮาดิกา นาราติโด ฮิมมิจิโด สเตเดกุ ฮัมฮูจิโด ฮัมฮูจิโด ตอนนี้เราอยู่กันบนเขาชีแลนะครับเส้นทางธรรมชาติที่มีทั้งหินรากไม้นะครับปดปนกันไปทั้งหินใหญ่หินเล็กนะครับมาช่วงสักครู่นี้ผมอุตส่าห์หนีมาถ่ายรูปนะครับพี่ๆนะฮะคะยั้นคะยอผมนะครับให้ลงไปขี่ทางนั้นให้ได้นะฮะบอกเลยครับว่าสนุกมากๆครับไงเส้นทางข้างหน้าเป็นไงต่อเดี๋ยวผมไปกันต่อครับ เป็นไงบ้างครับเส้นทางพี่ออส มันมันพี่ออส เป็นไงบ้างครับพี่
ดีครับ เมื่อไหร่จะสุดทางสักที เมื่อไหร่จะพักสักทีครับ
เนี่ยพี่ก็พี่ก็พูดมาจากใจปลื้มปิ่มจัด เจมเป็นไงบ้างครับ
ผมก็ไม่รู้ผมมาได้ยังไงครับ บอกเลยว่าถ้าเมื่อเช้าผมไม่ได้เรียนนะครับ ป่านี้นะ
เป็นไงบ้างครับพี่
ดีครับ สนุกครับ
Lost couple niggas, I can't get it back. Every time I pull up, they're like, who is that? I slide with the Glock when I'm busting the trap. We found the treasure, put gang on the map. Can't give you my number, I'll give you my snap. You beef with my brother, I can't give you that. Running this race is my third overlap. Why these niggas only tough for the strap? I ain't gotta buy weave cause the hair like Rapunzel. I ball like LeBron and you ball like Lonzo. Smoke straight paper, I ain't tryna smoke Fronto. Tell just sends me, I ain't tryna convo. Pass about the Glock, make me feel like Rondo. Dick in the mouth, think I'm touching the tonsils. Bro got the drum like bongos. Tryna build an empire just like the Mongols. Real life your heart, someone told me to pray. And kick you out, girl, I want you to stay. Every time we go out, you know I'ma pay. Only fell out one time and she kissed that away. Think about the day I buried my brother, that shit in my mind is stuck on replay.
ตอนนี้นะครับผมก็มาสิ้นสุดกิจกรรมกับ Dirt Experience แล้วนะฮะเส้นทางนะครับพี่ๆทีมงาน Bike Lane Dirt Track Control นะครับเขาจัดไว้ให้มีพี่ๆทีมงานคอยดูแลดีมากๆนะครับเมื่อเช้านะฮะเราได้เรียนอะไรกันมานะครับเราก็ได้นำมันมาใช้ทั้งหมดเลยครับโหบอกเลยว่าบรรยากาศสุดยอดมากๆเส้นทางสวยงามมากๆนะครับแล้วก็วันนี้แน่นอนครับผมก็อยู่กับลูกชายของผมเอ้ยลูกสาวของผมนะวิกตอเรียซีเคร็ตของผมวันนี้ก็ยังกลับไปแบบครบชิ้นนะฮะวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับทาง Honda นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับตลอดทั้งปีนะครับสำหรับลูกค้านะครับก็สามารถนะครับมา ร่วมนะครับกิจกรรมนะครับขี่ basic ขี่ไม่เป็นไม่ต้องกังวลครับที่นี่เขามาเรามาฝึกร่วมกันนะครับแล้วก็มีผู้ดูแลนะครับที่ถูกต้องนะครับขับขี่แบบที่ถูกต้องนะครับสุดยอดมากๆครับสนุกมากๆขอบคุณทาง Honda นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆ Bike Lane Dirt Track Control นะครับแล้วก็ขอบคุณ partner ของเรานะครับ Pirelli นะครับแล้วก็ Bridgestone ด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆร่วมทริปทุกคนนะครับแล้วก็พี่ๆเจ้าถิ่นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับบ้านแล้วครับพร้อมเหรียญเจอกันทริปหน้าแทนธรรมชาติจะพาคุณไปไหนตามชมครับ